จากคนมาเครื่องจักรนะครับเห็นพี่อมรรัตน์บอก
เครื่อง นะคะอันนี้ เป็นเครื่องจักรซึ่งเคยใช้งานในอดีตมาจริงๆนะคะก็เก็บรวบรวมมาจากสาขาที่เขายกเลิกการใช้งานแล้วเนาะเครื่องนี้ค่ะบางคนอาจจะเกิดทันบางคนอาจจะเกิดไม่ทันเนาะเป็นเครื่องจักรลงบัญชีในยุคที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์ เขาเรียกว่าเครื่องตัวที่เห็นนี้เครื่องอังเกอร์นะคะมันน่าจะมา
อังเกอร์
อังเกอร์ค่ะไม่ใช่อังกอร์ค่ะ
<laughs> อังกอร์
ใช้งานในปี 2519
อัง อังกอร์นั้นเบียร์
ค่ะ
เบียร์กัมพูชา
เนี่ยวิธีการทำงานของเขาเนี่ยเขาทำได้2ระบบทั้งงานมือและงานแล้วเสียบปลั๊กก็เป็นใช้ไฟฟ้าได้นะคะมือหมุนได้
ใช้ไฟฟ้าได้ใช้มือหมุนได้อะแตะหน่อย
ใช่ แต่หน่อยนึงเหมือนมีตัวเลขเยอะแยะเลยก็คืออันนี้ลงดอกเบี้ยลงเงินฝากเขาจะมีประเภทบัญชีนะคะเผื่อเรียกฝากประจำ นะคะแล้วก็ ต้องมีปุ่มพวกนี้จะเป็นปุ่มบังคับเหมือนกับเมนูอ่ะ
ถ้าเขาจะรู้ database เราได้ไงว่าเราเท่าไหร่เนาะ
มันจะมีบัตรคู่บัญชีอยู่ค่ะสมัยก่อนเราต้องมีสมุดหนึ่งเล่มให้ลูกค้าธนาคารสาขาจะต้องมีบัตรเหมือนกันเลยรายการจะลงเหมือนกันเป็นบัตรคู่บัญชีเก็บไว้ที่สาขาเวลาลูกค้ามาพนักงานจะต้องไปหยิบบัตรมา
อืม อือหือ
นะคะยอดจะต้องเหมือนกันตัวเลขทุกตัวเหมือนกัน
เฮ้ย
เพื่อยันกันนะคะป้องกันการ
ไม่ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ไม่ง่ายค่ะงานธนาคาร
ต้องเรียนเหมือนกันนะโอ้โหใช่ใช่ใช่
ละเอียดนะคะ โอเค
ไม่งั้นไม่ได้อยู่มา100 ปีแล้วเนี่ย
ค่ะก็จะเป็นส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยที่ใช้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ธนาคารนะคะอันนี้เครื่องฉายสไลด์อันนี้เครื่อง
อ๋อ
เล่นแผ่นเสียงนะคะก็ว่าไปอันนี้นี่ตัวนี้อาจจะไม่เห็นเลยนะคะไม่เคยเห็นเหมือนตู้ไปรษณีย์ไหมคะ
เทป ครับ
เนาะเหมือนเลยเนาะอันนี้เขาเรียกว่าตู้สะสมทุน ตู้นี้ค่ะหน้าตาเหมือนตู้ไปรษณีย์เพราะว่ายุคนั้นเราเป็นคลังออมสินเราก็อยู่กับ กรมไปรษณีย์โทรเลขใช่ไหมคะเหมือนตู้ใส่ซองจดหมายเลยแต่อันนี้คือตู้รับฝากเงินเนาะเอาไปตั้งไว้ที่โรงเรียนที่เราไปตั้งครั้งแรกคือโรงเรียนมัธยมบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
ไปรษณีย์อ่ะโนใช่ใช่ อ๋อตู้ทหาร
2485 ใครจะฝากเงิน ก็เขียนหน้าซองว่าชื่อนามสกุลเลขที่บัญชีและจำนวนเงิน ปิดผนึกให้เรียบร้อยหย่อนไว้พอถึงเวลาเจ้าหน้าที่จะไปเปิดเพื่อเอาซองนั้นมาลงบัญชี
แล้วโรงเรียนนี้ยังอยู่ไหมฮะ
โรงเรียนปัจจุบันก็เป็นนี่ไงคะวิทยาลัยสถาบันราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา
อ๋อเลยครับเลยครับโอ้นี่มี
ค่ะ ค่ะ อันนี้สำหรับโรงเรียนใช่ไหมคะ
เขียนบอกไว้ฮะ
เมื่อน้อยออมสินไว้กินเมื่อแก่ท่านจะสบายแน่ๆตอนแก่ชราอันนี้ไว้ที่โรงเรียน
saving
ค่ะ ส่วน
ฝากสตังค์เดียว
นะคะสตางค์หนึ่งก็เยอะแล้วค่ะ
โหบาทหนึ่งอะ
นี่ กล่องสะสมทุนเหมือนอันนี้เป็นกล่องเนาะ
อะไร
มี32ช่องอันนี้ไว้ในห้องเรียน
อ๋อ
อันนี้ไว้ที่โรงเรียนอันนี้ไว้ในห้องเรียนเลยประจำชั้นเรียนเลยนะคะ กล่องนี้มาจากโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา นะคะจะมีชื่อเจ้าของเลยเลขที่1ชื่ออะไรเลขที่2ชื่ออะไรแต่ละช่องก็จะมีช่องหยอดเหรียญ ค่าขนมที่เหลือ
อืม
ลูกเอามาฝาก
โอ้โห
นะ
นี่คนดังนะนี่
ใช่
ชนะสาวยุวบูรณ์นี่ฮะ
ถูกค่ะเนี่ยค่ะ ก็ลูกเอาเงินฝากใส่ไว้นะคะหยอดไว้พอถึงเวลาเจ้าหน้าที่ก็จะมาเปิดกุญแจ2ดอกนะคะเปิดขึ้นมานะคะ
ว้าว โอ
ก็นี่เปิดได้นะคะก็จะมีกล่องให้นะคะก็หยิบออกมาถ้ามีเงินเหรียญอยู่ก็จะเทออกมาแล้วก็นับนะคะ
้
ก็เป็นการฝึกให้นักเรียน
ออม
ออมนะคะนิสัยการออมสร้างนิสัยค่ะนี่คือกลยุทธ์ของผู้บริหารในยุคโบราณยุคเก่ายุคอดีตนะคะ
ครับ
ซึ่งเครื่องใช้ต่างๆที่เราจะเห็นต่อไปอันนี้เครื่องคิดเลขเห็นไหมเครื่องคำนวณ
เนี่ยนะ
เกิดไม่ทันเหมือนกันค่ะ
ไม่มีใครอธิบายได้ละ
มันเหมือนเครื่องพิมพ์ดีดเลย
อันนี้ไม่มีใครอธิบายได้
ค่ะน่าจะเป็นการคำนวณ แบบ อะไรนะเขาเรียก
โอ้โหนี่ก็ไม่มีใครอธิบายได้ละ
ยุค เนี่ยมาจากเมืองนอกทั้งนั้นเลยมาจากยุโรปนะคะอันนี้ดีกว่านี่ ทำงานคู่กับอังเกอร์นะคะ เครื่องคำนวณเครื่องแรกของโลกไฟดับก็ไม่เป็นไร เพราะว่าใช้ ความสามารถของมนุษย์
พ่อผมเคยสอนกันแต่ผมลืมไปแล้ว
นะคะ มังกรคาบแก้วอาจารย์ สมัยก่อนเนี้ยพนักงานออมสินจะต้องใช้ลูกคิดให้เป็น
เรียน
เพราะว่า คำนวณดอกเบี้ยนะคะด้วยลูกคิดคำนวณให้ถูกต้องหลายๆรอบแล้วก็เอาไปลงบัญชีด้วยเครื่องจักร
อืม
ก่อนที่จะไปพิมพ์เนี่ยคุณต้องทำ คิดตัวเลขออกมาก่อนนะคะให้ถูกต้องมีคนทวนไม่ให้คิดคนเดียวนะคะคิดหลายคนแล้วก็ทวนกระทบยอดไปมา